สวัสดีครับที่นี่เจาะตลาดออนไลน์ที่ที่จะเปลี่ยนคุณจากนักเล่นให้เป็นนักล่า เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มการทำธุรกิจหรือค้าขายออนไลน์ กันให้ถูกต้องด้วยหลักการ STP ที่จะทำให้เราขายของได้ตรงกับลูกค้ามากที่สุด โดยที่ไม่ต้องเสียมากเสียง่าย แต่เราจะเสียน้อยแล้วได้มากไปด้วยกันครับผม วันนี้เราก็จะมาเข้าเนื้อหาในเรื่องของ STP Model กันนะครับ STP Model นี่คือหัวใจหลักเลยนะครับของการตลาด เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะครับว่า STP เนี่ยมันคืออะไร ตัว S นี่ย่อมาจาก segmentation นะครับ ตัว T ย่อมาจาก targeting ตัว P ย่อมาจาก positioning 3 ขั้นตอนนะครับที่สำคัญในการวางแผนแบบมืออาชีพ ในหัวข้อแรกเรามาดู STP Model คืออะไรนะครับ STP นี่คือกรอบความคิดในการวางแผนการตลาด โดยใช้หลักการดังนี้นะครับ S เนี่ยมาจากการแบ่งกลุ่มนะครับ แยกออกเป็นกลุ่มต่างๆ พฤติกรรมต่างๆนะครับ รวมไปถึงความต้องการ ส่วนตัว T เนี่ยมาจาก targeting การเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ เลือกกลุ่มที่ใช่และมีโอกาสซื้อสูงที่สุด positioning นะครับ การวางตำแหน่งนะครับทำให้แบรนด์และสินค้าของเราโดดเด่นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อที่2นะครับ segmentation นะครับ การแบ่งกลุ่มลูกค้า การแบ่งกลุ่มลูกค้านะครับ จะช่วยให้เราไม่หว่านนะครับ จะเป็นการเจาะจงเข้าไปเลย หาลูกค้า วิธีการแบ่งกลุ่มลูกค้าที่นิยมนะครับ ก็คือแบ่งตามภูมิศาสตร์นะครับ เช่น ประเทศ ภาค จังหวัด เมือง ข้อที่ 2 ก็คือประชากรนะครับ ประชากรศาสตร์ แบ่งตามเพศ อายุ รายได้ อาชีพ การศึกษา ข้อที่ 3 นี่แบ่งตามพฤติกรรม ความถี่ในการซื้อ ความจงรักภักดี แล้วก็เวลาซื้อนะครับ ข้อที่ 4 นี่ก็คือจิตวิทยานะครับ ไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไง ความสนใจเขาเป็นยังไง ค่านิยมในตอนนั้นๆของเขาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง STP ที่เป็นร้านกาแฟมานะครับ ขั้นตอนแรกใช่ไหมที่เราเรียนกันมาครั้งแรกก็คือ S เนี่ยก็คือ segmentation นะครับ การแบ่งกลุ่มตลาด ทีนี้เรามาหัดลองแบ่งดู ร้านกาแฟเนี่ยจะแบ่งลูกค้าได้เยอะมากหลายกลุ่มมากนะครับ เช่นนะครับ 1 นักศึกษานะครับชอบกินกาแฟเย็นราคาถูกมี Wi-Fi นั่งเล่นนานๆนะครับในร้าน ข้อที่2นะครับคนทำงานนะครับ เน้นเร็วพรีเมียมพกออกไปดื่มได้นะครับ มาปุ๊บออกไปดื่มเลยนะครับ 3ผู้สูงอายุผู้สูงอายุนี่เขาส่วนมากเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าชอบรสอ่อนๆหวานน้อย นั่งสบายชิลๆนะครับ ต่อมากลุ่มที่ 4 ก็คือสายสุขภาพนะครับ สายสุขภาพนี่จะไม่กินน้ำตาลนะครับ ก็เน้นไปที่กาแฟดริปไม่กินน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เมื่อเราแบ่งเสร็จแล้วในข้อ 1 S เสร็จแล้วนะครับ STP นะต่อไปก็เป็น T นะครับ Targeting นะครับ การเลือกกลุ่มเป้าหมายจาก 4 กลุ่มเนี้ยนะ จากนักศึกษา จากคนทำงาน ผู้สูงอายุ สายสุขภาพนะครับ ผมเลือกมา 1 ข้อแล้วกัน ผมจะเลือกเป็น คนทำงานรุ่นใหม่นะครับที่อยู่ในเมืองแล้วกัน เพราะว่า เหตุผลหลักๆก็คือ 1 มีเงินนะครับมีกำลังซื้อ ข้อ 2 ชอบของพรีเมียม 3 รีบเร่งก็คือ มาปุ๊บ อยากกินปั๊บยังไงก็กินนะครับ แต่ก็ใส่ใจสุขภาพนะครับ ข้อที่ 4 พร้อมจ่ายแพงขึ้นถ้าได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ โอเคเรามา 2 ข้อกันแล้วนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ก็คือ P นะครับ STP P คือ positioning นะครับ การวางตำแหน่งของเราจะเป็นยังไงนะครับ กาแฟเกรดพรีเมียมสำหรับคนทำงานที่มีเวลาน้อย แต่ใส่ใจในรสชาตินะครับ กาแฟพรีเมียมสำหรับคนทำงานที่มีเวลาน้อย แต่ใส่ใจในรสชาติ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าพรีเมียมเข้ามา แล้วก็มีเวลาน้อยนะครับ รวมไปถึงการใส่ใจในรสชาตินะครับ หรือ Grab and Go นะครับ Coffee นะครับ เป็นแบบสายลุยนะครับ ที่ ไม่ยอมดื่มกาแฟธรรมดานะครับ แต่โหยหาประสบการณ์ที่ดี เรามาดูภาพรวมกันนะครับ ก็คือ S เนี่ย STP เนี่ย S ก็คือคนทำงานนักศึกษาผู้สูงอายุสายสุขภาพ นะครับ อันนี้เราจำแนกออกมาเป็น 4 กลุ่มนะครับ แต่ targeting นี่ก็เราเลือกมาแค่กลุ่มเดียวก็คือคนทำงานรุ่นใหม่ในเมืองนะครับ ตัว P นี่ก็คือกาแฟสายพรีเมียมนะครับ Grab and Go สำหรับมืออาชีพก็คือ เร่งรีบนะครับ มาแล้วก็กินได้เลย ประโยชน์สุดยอดเลยนะครับ ก็คือ จะทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจโดยที่เราลงทุนน้อยนะครับ แต่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะครับ เช่นนะครับ เราออกแบบเมนู ให้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ ในที่นี้ก็คือลูกค้าของเราก็คือพนักงานใช่ไหมครับ ที่เร่งรีบนะครับ เราก็ออกแบบได้แม่นนะครับ เสร็จแล้วก็โฆษณาให้โดนใจนะครับ ก็คือ ใช้คำว่าลุยมืออาชีพ หรือเวลาเร่งด่วนเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะครับ เราก็นำเข้ามา เปิดสาขาในย่านไหน ย่าน MRT Co-working Space นะครับ หรือใกล้ๆสำนักงาน เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะเปิดสาขาได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเลย แต่ถ้าเราไปเปิดนอกเมืองนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ได้ลูกค้าในส่วน ที่เป็นลูกค้าของเราจริง ๆนะครับ เห็นไหมครับว่า STP เนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก ผมสรุปบทเรียนนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะ ก็คือ STP นะครับ Segmentation Targeting แล้วก็ Positioning นะครับ การรู้จักลูกค้าเป็นหัวใจของการตลาด การวางตำแหน่งของเราจะทำให้เราแตกต่างและชัดเจนนะครับ ทำให้เรานำหน้าคู่แข่งอยู่ 1 ก้าวนะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกสินค้าและบริการของคุณนะครับ แล้วเขียน STP ดังนี้นะครับ S segment เนี่ยลูกค้า ของเพื่อนๆเนี่ยมีกี่กลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มต่างกันยังไง ตัว T นี่ก็คือ target นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคือใครนะครับ positioning นะครับ position นะครับ ก็คือสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็บทสรุปของเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็เห็นภาพชัดเจน จากการแบ่งกลุ่มเสร็จเลือกลูกค้า เลือกลูกค้าเสร็จ ใช้คำโฆษณา วางแผน วางเป้าหมาย นะครับ วางตำแหน่งของเราให้อยู่เหนือคู่แข่ง รับประกันได้นะครับว่ายอดขายของเพื่อนๆ การทำธุรกิจของเพื่อนๆ ไม่มีวันเจ๊งนะครับ เดี๋ยวบทความหน้าเราค่อยมาเจอกันอีก ทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้เนาะเราก็จะอยู่ร่วมกับเพื่อนๆเพื่อทำธุรกิจกันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ